ไปย่าง
เอาแต่บ่เปลี่ยนเครื่องซะบ่
บ่ มันสิเปียก มื้อนี้เซียนตั้มกับเซียนเติ้นว่าสิพาไปขวัดหอยว่าซั่น การันตีว่ามีหอย มีคักแม่นบ่ ฮะ บ่ได้ตั๋วบ่ เออ ไปซะ บ่ตั๋วว่าซั่น เอ้ย คุส่ำนี่ก็เหลือเฟือเลยแหละพี่ มาอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ กับเซียนเติม เซียนเติ้น เซียนตั้มพุ้น ไปเลยดูดีดงพุ้น เถียงไฮ่เถียงนา บักม่วงกำลังเป็นหมาก สวนข้าวโพดอีแม่ สิไปเสียเอาหอยค่ะ มันมีอีหลีพุ้นน่ะ แต่ก็สิมาเก็บเอาผักอันนี้ พี้ ผักด่างขม ผักด่างขม โอ้ย จะมันงาม มันเกิดอยู่สวน มีผักขาดแน่ ยอดผักขาด เถียงนาน้อยคอยฮักเพิ่น เออ สิไปเบิ่งนำเด็กน้อยซุมนี่มันตั๋วกูคักๆ บ่ ว่ามีหอยว่าซั่น ปลาอีพ่อลาวก็เอาขึ้นเบิดละ น้ำมันบก น้ำบกเบิดละ เอ้ย เป็นตาสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ หอยอะ มันแม่นอยู่บ่ มันสิอยู่ซั่นบ่
หว่านบ่ขึ้นนะ
โอ้ย มื้อนี้ก็สิเตรียมหว่านแหอย่างเดียว เออ เออ ได้ของมันอีหลีได้ล่ะนะ เอาเสียไป
จะคือบ่หว่าน
หว่านเด้ ถ้าบ่าวต้านเดี๋ยวเพิ่นหว่าน เอาเสีย
เอ้า แต่มึงเอาเสียมอยู่นี่บ่ บ่ ถือมาเด้อ
แม่นบ่น่ะ แม่นบ่ แม่นบ่หอย
แม่น
เออ ได้ของเพิ่นดีๆ แต่ว่านี่ เด้เด้เด้
บ่แม่น
หินบ่ เอามา สตั๊บบาดนี้ เออ
เห็นอีกแล้ว
เอ้ย เต้นได้อีกแล้ว ได้หลายหน่วยแล้ว ตากแดดแมบๆ
เบิ่ง
นี่มันอยู่เหง้านี่บ่จักตับ
โอ้ ให้กูขุดเอา เบิ่งสิ ดินโคตรแข็งเลย โอ้
พี้ พี้ ตามมาเฮ็ดแถวพี้ เป็นตามี นี่ นี่ นี่บ่อนนี่
นี่เด้
เออ ไปเฮ็ด
นี่นะ
เออ
เด้ หัวก็เห็นเลย
เด้ เอ้ย เตินได้แล้ว ไป
นี่จุดนี้เด้
นี่ เอ้ย ได้อีกแล้ว
จักควาย
<laughs> ถือคุบักใหญ่ๆ โอ้ย มันมาแล้ว เจ๊ยองดาวติ๊กต็อก มาแล้ว เจ๊ยองดาวติ๊กต็อก
เต้นก่อนบาดหนึ่ง เต้นก่อนบาดหนึ่ง
เว้ย ถือคุใหญ่แท้ โอ้ เก่งมาก โอ้ ได้หลายเด้อนี่ ได้หลายหน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อีหลี มันเข้าปาก นี่
โอ้ สองอ้ายน้อง สองเสือเพิ่น
ได้หน่วยเด้นี่ สิได้ออเด้นี่ โอ้
โอ้ ค่ะ
เสียไป ถ้าตาม เออ เสียไป นี่ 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 นี่
ฮะ
นี่
โอ้
เอ้ย เอ้ย อู้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตึงๆ โอ้ย ตากแดดแม่ๆ หมวกกุบบ่มีบ่วะ บ่แดดเป็นหยัง อัดหมวกมาใส่ดิ โอ้ย ทางนี้สิหว่านแห
เสียนแห
เป็นตาสิได้กิน พุ้นจั่งใด๋ไปเฮ็ดอยู่ฮ่มพุ้น ไป ไป
เออ ไปเบื้องนั้นก่อนพุ้น
แม่นบ่ แม่นนะหั่นเตอะ แม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
เออ โอ้ หน่วยบักใหญ่เนาะ โอ้ เออ ได้หลายหน่วยเด้นี่
เสียนแหใส่หว่านจักเทื่อซะ
มันสางอยู่ ผู้ใดหว่านนี่ คือบ่เติบ
ก็ว่า มีแต่ปากไง
โอ้ ได้หลายหน่วยเลย
ใครสิงบ แล้วก็บ่งบได้นี่
ค่อยเอื้อแหละ
อ๋อ แต่ก็ลงไปงบไปแล้ว มันน้ำสิเลย โอ้ แดดไรนะ บ่าวอะ ไป มาเฮ็ดอยู่ฮ่มพี้ก่อน ง่ายก่อนซะ
ง่ายสำนัก ง่ายสำนัก
นะ หว่านบาดนี่ <coughs> นี่ ปลามันบ่อนอยู่ยองแงกยองแงกอยู่ <laughs> ระวัง เป็นตาอยู่บ่ดี ว่าหยัง หัวปลาหรือหัวแห เอ้ย คว่ำเลยกู เออ บ่หมาน สยองก็ยืนอยู่ฮ่มนี่เด้อ
เออ
ยืนอยู่นี่แหละเจ้า บ่ไปแดดดอก ตากแดดแมบๆ ร้านก็ได้ เด้ ได้หลายหน่วยของมันเด้นี่
บ่เห็นเลย
นี่
บ่แม่นบ่
หอยตาย บ่ตายเนาะ ตายบ่
ตายแล้ว
เด้ เอ้า อ้าว มันคือตายไป
บ่แม่นอยู่พี้
เด้ เด้ ยังอยู่ ใส่กะคุ โอ้ย มันยังมีอีกบ่หั่น มันดังแป๊กหนึ่ง มีอยู่ นี่ เออ
ตายแล้ว
ว้า เตะปลาดุกน้อย เอ้ย ตายแล้ว ถืกมันน่ะ ถืกซับน่ะ
ถืกซับเดี๋ยว
เอาเสียมขุดเอาก่อน
มันตัวน้อย มันก็นี่
ถืกซับเลย
แค่นี้บ่มีบ่เห็น
บ่ทันได้เฮ็ด
เขาเอาไปกินเบิดบ่หวาน หอยหลายแต่หลายแต่หลายแต่ลุงมาบ่มีแต่ว่าน้อยหลาย
เออ มันก็เข้าปากแถวนี่เด้
ไปหา มันจะถือว่าเป็นตามิ
สวยเป็นตามิ มันขึ้นไปของกูติ ต้องเอามาปล่อยน่ะ นี่แหละ มาแต่ได้คือไม่หัวของมาปล่อย ไม่คิดว่าเนาะ ได้หลายอีหลีหลาย
เลย เอาเสียมติขุด
ว่านี่ 8 โล 9 กว่า แล้วที่มาชวนเนี่ยได้จังเอาเลย ตกหลักเลย แล้วมือที่อีกของ 7 โลวะ 7 โลวะ
โอ้ย ยังไงคนตีนไปก่อน
เนี่ย ต่ำ ดอด
เด้เด้ อ้าว คือดังแป๊กอยู่หม่องนี้ เอาอีกบาดหนึ่ง แล้วก็สิงมเอาเบิดแหละนะ มันตื้นๆ เอามันเห็นยัง ตัวน้อยบ่ คันมันน้อยก็ปล่อยมัน เออ ปล่อยมันซะ มันน้อยๆ
มันจะขึ้นเบิดหอย
บ่แม่น เบิ่งไว้ก็เห็น
บ่นะ อย่าจะเห็นหลายหั่นเด้อ
หั่นแหละ
นี่
เบิ่งน่ะ มันยังใส่บกไม่เห็น
มันหนาวบ่หั่นแม่
ได้
อยู่ นี่ได้หลายแล้ว พอได้ซ้ำก็ได้
บุหนึ่งข่อยเทลง
พอดีแล้ว ปะไว้ปีหน้ามันก็ออกลูกใหม่ <coughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ
บางทีมันก็ยังเคยอันนี้ได้นี่ ตำ ตำให้ ต้น เอาใส่คู่อาหาร
หยัง อยู่ไส บ่มีดอก แล้วเอาเบิดแล้วล่ะ
เอาไว้กินลูก ก็สดนี่นะเขาว่า นั่นเขาบ่อยู่ ป่าว่าบ่หลาย มันสิว่าน้อยป่าเลย เป็นโลอายุนี่
นี่เด้ ตำมันเลย ได้บักใหญ่นะ
พ่อแจม อ่ะ เดี๋ยวเสียมตัวนี้ เดี๋ยวเสียม
เอา เดี๋ยวว่าจะงมปลา
ว้าย แดงไฟ
นี่ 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 เออ อ้าว คือมีหนามอยู่ มันจะซับมันตายบ่ มีหนามอยู่บ่ได้เน่า
เอาไปกินเด้อ ฟังไว้ไปดิ เป็นหยัง
บ่ได้ค้างดอกหอย เฮ็ดกินหมดแล้ว เด้ มันเข้าปาก จะปล่อยหยัง ปล่อยกบ กบมันสิอยู่จั่งใด กบมันก็อยู่ฮูเบิดพู้นแล้วยามนี้ อิหยัง เอ้ย นี่ <laughs> เป็นตา จับมันขึ้นมา จับมันติ จับติ สตาม เจ้าบ่กล้าจับหะ บ่
ไหลมันออกมาติ เดี๋ยวจะฝ่าว่า
เจ้าบ่กล้าจับบ่
โอ้ย มันเข้าฮูมันเลย
มันอยู่ในนี้ วางลงดิ วางนี้เหรอ
จับเบิ่งหะ จับมันขึ้นมาเบิ่งหะ อ้าว คือบ่จับมันล่ะบัด บ่กล้าจับมัน เพิ่นย้าน เพิ่นย้านมันขบมือเพิ่น
และอุ้มยังนี่มันยังขบอยู่สิค่ะ
บ่ เอ้ย ย้านมันขบนิ้วชี้เอา เติร์ด ยกเบิ่งเติร์ด เอ้ย มันไปอยู่หั่น มันแม่นอยู่บ่เอียนนั่น
เบิ่งหนึ่งนี่ บ่ได้กี่ตัวตอนเจ้า ตอนพวกเจ้าอยู่ นี่ นี่
เออ เฒ่าตามขุดทางพี้ เออ ลาดทางพี้เฒ่าตาม เออ เฒ่า เออ
มันสั่นไปทางนั้น มาสิ
โอ้ มันหลุดไปเลย เดี๋ยวใส่
เลิกจกเบิ่ง
จกลัดกัน เอ้า
สิดึงมือกันเองเด้อ
โอ้ย มันไปเบิดแล้ว มันไปหลายทาง มันมีหนองมัน โอ้ มีฮูมัน
เอาเบ็ดมาหย่อนใส่เนาะ ให้มันกิน
มันหลุดไปแล้ว พุ้นมีหลายทาง
เออ แม่นอยู่
อันนี้ตัวใหญ่เติบบ่
มันแม่นตื่นมือกันเองบ่
บ่แม่น ตอนที่อีทหันข้อยเห็นอยู่ ข้อยได้ยินเสียง
แต่บ่ค่อยใหญ่
และอยู่ในนี่
สี่โต ก็บ่ทันได้
จกเข้าไปนี่
มันคือสิมีแต่อยู่เบื้องนะพุ่นแม่เอ้ย หอยฮะ มันอยู่เบื้องพุ่นไปว่า
ไปจั่งใด๋เห็ดหอย
เต้นมันหยัง อ้าว อ้าว เขินบาด เอ้ย เสียงเขิน ก็เบิดแล้วของน้องมันน้อยๆ แล้วก็ลงเอาแหละเนาะ เอ้า เป็นจะได้บ่ โอ้ ซ้ำนี่ก็พออ้อได้เด้ เดี๋ยวอ้อหนึ่งล่ะ เก็บผักใส่ เนาะ นี่เด้ ดีอยู่ ได้หอยแล้วก็มาเก็บเอาผักอันนี้
ผักด่างขม ผักกระสุม บ่ค่อยจะให้ไก่บ่
ด่างขมที่เนี่ยนี่ เอ้ย มีแต่ซองงามๆ นี่ ผักขาดนี่ก็เก็บมาออมใส่หอย ป๊าด มันเกิดอยู่บ่อนเดียวเนาะ เป็นจุ่มมางามๆ เลย
จุ่ม แต่ก็บ่ได้ย่างมาจักเทื่อเด้
ผักด่างขม
มีแต่พอจะได้มาเทื่อ แต่บ่เคยมา
ข้อยก็ย่างไปหนองได้ ข้อยส่องมา เอาไปจุ่ม
ก็เตอะ
บ่หาไปเก็บอยู่หนองดอก ส่ำนี่ก็เหลือเฟือ
เราแห้ง พ่อมึงบ่เห็นบ่ เขาเลยเห็นเราสว่า เราบ่วนเบิ่งออกตามเบิ่ง
บวบจะปลูกมันบ่
พ่อมึงสิปลูก ปีกายได้เก็บขายได้ซั่นน่ะ ฮ่าโต
ด่างบักใหญ่เนาะ
เอาไงเอ้ย
พอดีเป็นด่างบักใหญ่
ฉันสิเอา
นี่ก็ด่างหนึ่งนี่
ก็ด่างหนึ่ง ได้หอยก็ได้ผักเมือพอ
คักเป็นหยัง เข้ากันเป็นหยัง เดี๋ยวสิหาเก็บผักขาด เฮ้ ยอดผักขาดบ้านเฮา พอดีแซ่บได้ซั่น ยอดผักขาดใส่หอย ผักอีเลิศจะบ่ได้ปลูกเนาะแม่เนาะ
ปลูก ปลูก
นี่ ป่าข้าวโพดไป ผักอีเลิศต้องปลูกแถวฮ่มๆ นี่แหละ แบบแถวฮ่มไม้ ฮ่มกกไม้ใหญ่ มันมักอยู่ฮ่ม อยู่สิป่าๆ นี่เราบ่ได้มักได้บ่อนแจ้งๆ พี้ ผักขาด เก็บผักขาดเมืออ่อมใส่หอย มีแต่ยอดงามๆ มันเกิดเอง